วัยรุ่นอย่างเรามักถูกถามบ่อยๆว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร บางคนอยากเป็นนักธุรกิจ บางคนอยากเป็นนักแสดง แต่สำหรับฉัน อาชีพที่ฉันใฝ่ฝันเริ่มต้นตั้งแต่ ตลอดทุกช่วงวัยของชีวิตเรามีอาชีพหนึ่งที่ฉันพบเจอมาโดยตลอด สามารถช่วยเหลือผู้คนได้มากมาย ช่วยเหลือทุกคนโดยไม่เลือกอาชีพหรือฐานะ เต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตา เสียสละ และรับผิดชอบ ในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดโรคร้ายแรงนี้ ช่วงเวลาที่ทุกคนต่างตื่นกลัว เก็บตัวอยู่บ้าน แต่เขายังออกไปสู้กับโรคร้าย ยังคงทำงานอย่างหนักเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยอย่างเต็มความสามารถ ด้วยความกล้าหาญ ฉันเห็นภาพข่าวการทำงานของเขา แม้ต้องเหนื่อยและมีความเสี่ยงจากการทำงาน แต่ด้วยอุดมการณ์ที่มุ่งมั่น ฉันยังเห็นรอยยิ้มสู้ภายใต้ชุด พี พี อี นั้น เป็นแบบอย่างที่สมบูรณ์แบบมากสำหรับฉัน แม้ในวันนี้ที่ฉันยังเด็ก ฉันทำได้เพียงดูแลตัวเองไม่ให้ป่วย และช่วยเหลือผู้อื่นเท่าที่ฉันทำได้ แต่ในวันข้างหน้า ฉันจะมุ่งมั่นทำความใฝ่ฝันของฉันให้เป็นจริงให้ได้ เพื่อที่จะได้เป็นอย่างเดียวกับ My Idol คุณหมอผู้เสียสละ Hero ชุดกาวน์ของฉัน